สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับ นี่ก็ มาดูยายทวดนะครับ นี่ อยากกินกล้วยนะ เอากล้วยมาให้ยายทวดกินก่อนนะครับตัว ครับ ค่อยๆ อ้าม คว้างไอ้นิ่งบุญเนี่ยเนาะ แต่มันเป็นการสั่นนะเนาะ ตัวปีเตอร์นะกันนะเนี่ยตัวเนาะ เก็บกล้วยนะครับ มีบดใส่อีกก็ได้ ไปไปจ้าตัวไอ้บอกเกลือเปิ้เกลือเราเกลือตัวตีเปิ้ไอ้ละจู้ ใบอ่อยมันกินอยู่แล้วสั่ง น้องบดได้ใบให้มันกินถึงข้ามันบ่กิน ระหว่างที่ไอ้ทั่วกินอ้อยครับ ตอนนี้ขอกินหญ้านะครับจ้าก็เลยจ้า ครับปลารสนะครับ โอเคก็ ขอบคุณสำหรับอ้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ซื้ออ้อยมาให้นั่นนะ อ้อยที่เราจะบดให้ยายทวดนี่ อันนั้นคือปอกนะนั่นนี่ อ้อยนะครับรถหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้กินไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ ก็เหลือเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้ากับอ้อยนะครับบดใส่กันก็ หญ้ากับอ้อยด้วยครับ อ้อยนะครับอันนี้ก็หญ้ากับอ้อย บดไว้ให้เขากินตอน ค่ำนะครับตอนมืดๆนะครับถ้าเขาไม่นอนแล้วก็ให้เขากินนะอืม ตอนนั้นกิน หมดแล้วนะครับ อร่อยไหมยายทวด อร่อยวะ แซ่บปะ อืม อร่อยจ้า อืม อยากกินอีหยังอีกแม่สาวน้อย เอาใบให้ ต้นสับปะรดน่าจะไม่กินนะอยากกินอะไรอยากกินใบอ้อยเหรอครับ อืม ต้นสับปะรดไปทิ้งไว้นู่นนะ อันนี้แล้ว กินไหมใบอ้อยกินไหม เอออยากกินใบอ้อยนะครับ ต้นอ้อยไม่ชอบกินนะ ต้นอ้อยยังเอาทิ้งนะ อยากกินใบนะอ่อนๆนะ กินเหมือนเด็กเลยนะแม่สาวน้อย กินอ่อนๆนะยอดอ่อนๆนะครับ ใหญ่ทั่วนะ ปากใหญ่ ปากใหญ่ครับ อยากกินอะไรยายทวด หยัง ยายทวดอายุแปดสิบสี่ปีนะ แปดสิบสี่ปีนี้แล้วนะครับยายทวด เป็นช้างที่แก่มากๆในบ้านนะฮะในบ้านตัดกลางเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นช้างรุ่นทวดนะปู่ทวดนะ ช้างป่าครับ หาดูยากครับช้างป่า ช้างป่า ช้างป่า ช้างป่าฝึกง่ายนะ นี่คือแบบ เป็นช้างฝึกควานเลยนะให้กิน แบบถ้าให้กินแต่อ้อยก็คือแบบไม่กินหญ้าฮะต้อง ควานต้องเป็นด้วยนะครับ ให้กินบดแต่อ้อยไหมให้เขากินเขาก็ ถ้าบดหญ้าเขาเขากินด้วยเขาไม่กินนะกินแต่อ้อย เป็นช้างฝึกควานได้เลยนะนี่ ทำอะไรไม่ตามใจแกแกก็ หนีนะ หันหน้านี้นะครับทำอะไรไม่ตามใจแกนะนี่ ได้เอาท่อนไม้มาแล้วท่อนหนึ่ง มันกองไว้นู่นท่าน ลอยลากมา ยายเฒ่าเอ้ย มานี่เร็ว อยากกินอีหยังอีก อยากกินอะไรครับคุณยาย ต้องเอาหญ้าบดให้เขากินนะ สักกำหนึ่งคำหนึ่งเอง กินไหมเอ่ย อ้ำ โอ้ หญ้าบดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ครับผม ไปแล้วนะครับ